มาซื้อกับข้าวเจ้า ถึงละ <laughs> ถึงร้านแล้ว อีกอะ เดี๋ยวเอารถจอดก่อน นี่เจ้า มาหาซื้อผักซื้อหยังเนาะ จอดรถก่อนเจ้า แอปเปิ้ล ยาวสุดปิ๊ดเจ้า แอปเปิ้ลว่ะ ส้มว่ะ ส้มเซ้ง สี่แก่น 400 โอ้ อันนี้แปงเนาะ มาขายกี่แก่นเงินเหรียญ แอปเปิ้ลซื้อแก่นมาอี้ดีนะเจ้า เฮากิ๋นข้างละแก่น ละแก่นก็ปอละ หกแก่น 600 เยนนี่ เอาสองถุงดีกว่า แอปเปิ้ลสองถุง 300 กว่าบาทแล้วนะเจ้าเนี่ย สองถุงเนี่ย แอปเปิ้ลเนี่ย ถุงไหนหกแก่น นี่เหรอ สองถุงนี่ 300 กว่าบาทไทยแล้วนี่ ส้มอะ อยู่สองคนก็ซื้อสองถุงเจ้า ส้มเจ้า มันจะบ่ได้แย่งกั๋นดี เจ้าว่าซื้อถุงเดียวนะ ไปแบ่งกั๋นนะ บ่เอาเจ้า น้อย นี่เจ้า อยู่สองคน เอาไปสองถุงเจ้า ส้ม <laughs> ขี้คร้านซื้อบ่อยเจ้า คนละถุง แล้วแต่ใผจะกิ๋นวันเดียวถุงนึ่งก็สุดแล้วแต่ แต่ห้ามมาแย่งกั๋นเจ้า วันนี้มาซื้อผัก ซื้อผัก โอ้ ดอกกะหล่ำนี่เหรอ ถ้าคิดเป๋นเงินไทยหัวละ 100 นะเนี่ย ดอกกะหล่ำเนี่ย เอาไปแก๋งส้มหัวเนาะ ซื้อดอกกะหล่ำเดี๋ยวซื้อกุ้งหำแล้วนะ นั่นนะ เอาสักหัวแล้ว เอาลวกกับน้ำพริกก็อร่อยเจ้า เออ ผักกาดแก้วเจ้า สลัดเนาะ เนี่ย ข้าวไทยเนี่ย 898 เยน 969 เยน ไม่ถึง 1,000 เยน กิโลหนึ่งนะ อย่าซื้อเยอะ มีขายตลอด เห็ดหอมเจ้า เห็ดหอม เอาไปสักถุงดีก่ะ ซื้อไปบ่ได้ บ่ตันได้กิ๋นเจ้า เน่า ซื้อ เห็ดหอม เห็ดหอม สองถุงเจ้า เออ เต็มเจ้าละผักอะ กะหล่ำนี่ 80 บาท เบาเบาเจ้า แต่นี่หัวละ 100 ถ้าคิดเป๋นเงินไทยนะ ป้าดาวยุบซ้อนยุบซ้อนอย่างป้าดาวก็เลือกเอาตี้หัวนักๆ นะเจ้า เออ นี่นักหน่อยนี่ กะหล่ำก็เอาสองหัว ซื้อผักทีเจ้า ถ้าว่ามี 3,000 บาทบ่ได้กิ๋นเนาะ เพราะว่าซื้อหลายอย่างเนาะ ผักกาด บอกแล้วว่าวันนี้พามาซื้อผัก วันนี้พามาซื้อผักอีกอะ โอ้ เยอะเจ้าเนี่ย เราได้ก่อนได้หยังต้นหอมไปปุ้นเจ้า ผักปุ้นเจ้า ยาวสุดปิดไปปุ้นเจ้า มันผักกาดขาว เห็ดอยู่ปุ้นเจ้า นั่น สามต้นแต่นะเจ้าเนี่ย 30 กว่าบาทนะเจ้า สามต้น แต่อันนี้แค่น้อยมีสี่ต้นนี่ ต้นใหญ่มีสาม นี่เจ้า สามห่อเนี่ย เอาตะกร้าใส่หำแก่นเจ้า ก็เดี๋ยวป้าจะเข้าไปในหั้นนะน้อง ผักทั้งนั้นนะเจ้านี่เนาะ นี่ก็ผักกาด ผักป๋วยเล้ง ผักโขม สะปะสะเปะเจ้า เดี๋ยวป้าดาวเข้าไปใน เพราะมันบ่สะดวกอะนะ เอามาหำซ่าละเอียด นี่ก็เห็ด โอ้ มะเขือหมื่นเนี่ยเจ้า มะเขือเจี๊ยบ เอาไปสักสองอันนะ มะเขือเจี๊ยบ ผักทั้งนั้นเจ้านี่ มะนงมะนาวอยู่บนมันเจ้า อ๋อ ผักทั้งนั้น ตึงบอกว่ามาร้านผักนะวันนี้เนาะ <laughs> แต่จะได้ป้าดาวขอจบคลิปก่อนเนาะ